Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวแบบจัดเต็มเกี่ยวกับสุดยอดเครื่องบินรบที่ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยและเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพด้านการป้องกันประเทศที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ JAS สามสิบเก้า C D Gripen จากประเทศสวีเดนเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ก้าวล้ำทางเทคโนโลยีและถูกยกย่องให้เป็นนักสู้แห่งท้องฟ้าที่มีความสมดุลที่สุดในโลก ถ้าเรามองย้อนกลับไปก่อนที่กองทัพอากาศไทยจะได้ Gripen เข้ามาประจำการประเทศไทยเคยใช้ เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ และ เอฟ สิบหก Fighting Falcon เป็นกำลังหลักแต่เมื่อเวลาผ่านไปเครื่องบินเหล่านั้นเริ่มเก่าและต้องการการปรับปรุงที่ทันสมัยมากขึ้น การตัดสินใจของไทยในการเลือก JAS สามสิบเก้า C D Gripen จากซาบประเทศสวีเดนถือเป็นก้าวสำคัญเพราะไม่เพียงแต่ได้เครื่องบินที่มีสมรรถนะสูง แต่ยังรวมถึงระบบการสนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศอีกด้วย สำหรับสมรรถนะของ Gripen สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและประหยัดต้นทุนในการปฏิบัติการมากกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่น ขุมพลังของมันคือเครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ที่ให้แรงขับถึง แปดสิบจุดห้า กิโลนิวตันพร้อมระบบ Afterburner ทำให้ Gripen สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach สอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินรบมากกว่า สามพัน กิโลเมตร ซึ่งถือว่าตอบโจทย์การปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องการความยืดหยุ่นและการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ในด้านการรบ Gripen ถือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินและการสกัดกั้นทางทะเลอาวุธที่ติดตั้งได้มีความหลากหลาย ตั้งแต่ เอ็ม เก้า Sidewinder Iris-T เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการสู้รบทางอากาศไปจนถึง อาร์ บี เอส สิบห้า เอฟ สำหรับการโจมตีเรือรบ และยังรองรับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เจ ดี เอ เอ็ม และ จี บี ยู สี่สิบเก้า อีกด้วยปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ก็ยังคงมีให้ใช้งานในสถานการณ์ที่ต้องการการต่อสู้ใกล้ชิด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen ก็ถือว่าเหนือชั้นด้วยเรดาร์ พี เอส ศูนย์ห้า A Pulse Doppler Radar ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย รวมถึงระบบ Data Link ที่ทำให้ Gripen สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างกันและกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้การรบสมัยใหม่ที่ต้องการความเร็วในการตัดสินใจมีความได้เปรียบสูงมาก และนี่คือสิ่งที่กองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญมาก หนึ่งในจุดขายของ Gripen คือความประหยัดในการดูแลรักษาเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหญ่อย่าง เอฟ สิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงการบินของ Gripen ต่ำกว่ามากมีรายงานว่าอยู่ราวๆ สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงการบิน ในขณะที่ เอฟ สิบหก อาจสูงกว่า เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ และ เอฟ สามสิบห้า อาจแตะถึง สามหมื่น ดอลลาร์ต่อชั่วโมงตรงนี้ทำให้ประเทศไทยซึ่งมีงบประมาณกลาโหมจำกัด สามารถใช้งานเครื่องบินรบที่ทันสมัยได้โดยไม่เป็นภาระทางการเงินเกินไป หากพูดถึงราคาการจัดหากองทัพอากาศไทยได้เซ็นสัญญาจัดซื้อ Gripen รุ่น C D จำนวน สิบสอง ลำในปี สองพันเจ็ด โดยมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทไทยหรือราวๆ หกร้อย ล้านดอลลาร์ในเวลานั้นรวมทั้งยังได้รับระบบเรดาร์ เอ ไอ เอ อี ดับเบิลยู และ C และการสนับสนุนด้านการฝึกอบรมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากซาบอีกด้วยเมื่อหารเฉลี่ยแล้วราคาต่อลำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ในเชิงยุทธศาสตร์ Gripen ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าไทยเท่านั้นแต่ยังทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถผสานการทำงานกับระบบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่ไทยเลือก Gripen ยังทำให้ประเทศได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านการบำรุงรักษาและการปฏิบัติการซึ่งช่วยให้ไทยพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในระยะยาว ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบที่มีในภูมิภาคเดียวกันเช่น เอส ยู สามสิบ ของมาเลเซียหรือ เอฟ สิบหก วี ของสิงคโปร์ Gripen อาจจะไม่ได้มีพลังขับดันที่มากที่สุดแต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างคือความสมดุลระหว่างสมรรถนะการควบคุมงบประมาณและความง่ายในการปฏิบัติการนักบินที่ฝึกกับ Gripen ยังกล่าวว่ามันเป็นเครื่องที่ควบคุมง่ายระบบ Fly by Wire ทำให้การบินมีความเสถียรและตอบสนองรวดเร็วเหมาะกับการสู้รบแบบทันสมัยที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Gripen เป็นที่ชื่นชอบคือการปรับปรุงอัปเกรดได้ต่อเนื่องซาบมีแผนการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับ Gripen อยู่เสมอซึ่งหมายความว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีเครื่องบินก็ยังคงทันสมัยและสามารถรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ต่างจากเครื่องบินบางรุ่นที่เมื่อหมดอายุการผลิตแล้วการอัปเกรดแทบจะเป็นไปไม่ได้ ประเทศไทยยังได้ประโยชน์จากการมี Gripen ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารกับสวีเดนรวมถึงความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศการมี Gripen ทำให้ไทยสามารถเข้าร่วมการฝึกซ้อมระหว่างประเทศได้อย่างมั่นใจและยังเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยให้กับประเทศเพื่อนบ้านได้เห็นอีกด้วย พูดถึงการใช้งานจริงกองทัพอากาศไทยได้นำ Gripen มาประจำการที่กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีซึ่งถือเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าภาคใต้และทะเลอ่าวไทย Gripen ได้เข้าร่วมการฝึกหลายครั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงการฝึกคอบราโกที่ร่วมกับสหรัฐอเมริกาและถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในมุมมองของประชาชนและคนรักเครื่องบินรบ Gripen กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความทันสมัยและความภาคภูมิใจหลายครั้งที่มีการจัดแสดงการบิน Gripen ก็มักจะได้รับความสนใจจากสื่อและผู้ชมจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงการบินเดี่ยวหรือการบินแบบหมู่ Gripen ก็สามารถโชว์ความคล่องตัวและพลังที่สร้างความประทับใจให้ผู้ชมได้เสมอ ถ้าจะถามว่าคุ้มค่าหรือไม่กับราคาที่ไทยลงทุนไปหลายฝ่ายต่างเห็นพ้องว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะไม่ใช่เพียงแค่ได้เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงแต่ยังได้องค์ความรู้การถ่ายทอดเทคโนโลยีและระบบสนับสนุนที่ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถยืนหยัดในภูมิภาคได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคต เนื่องจากการรบสมัยใหม่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มีการพูดถึง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ และ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบรามายของเกาหลีใต้ว่าอาจจะเป็นตัวเลือกต่อไปสำหรับไทย แต่ในระหว่างนี้ Gripen ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทย และยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม สรุปแล้ว JAS สามสิบเก้า ซี D Gripen ของกองทัพอากาศไทยไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดและเป็นยุทธศาสตร์ที่ทำให้ไทยก้าวทันโลก สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความคล่องตัวค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม และความสามารถในการอัปเกรดทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่คุ้มค่าที่สุดในภูมิภาค และเป็นความภูมิใจที่คนไทยทุกคนสามารถยกขึ้นมาเป็นเกราะคุ้มกันท้องฟ้าของชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ